สวัสดีค่ะ
เจอกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมเนาะบีมค่ะ
วุ้นนะคะ
วันนี้เราจะมาทำการ reaction อะไรว่าไปเลยวุ้น
วันนี้เราจะมาทำ reaction MV comeback ของน้องดรี
มา
ม
เย้
ตอนนี้ก็คือกำลังรอรอบโปรโมทอะไรล่ะรอบพรีเมียมรอบเปิดฉายตัวนี่แหละ
เราเปิดตัว
ผ่านไปก่อน
ผ่านไป แล้วต่อไปก็จะเป็นเราที่เข้าไปดู
ใช่
ตื่นเต้น
ตอนนี้ผ่านมาประมาณ3 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเลย
จาก teaser ใดๆก็มีความหล่อ
มีความหล่อนึก
น้องกลับมาพร้อมลุคที่
ว่าจะวิเคราะห์ MV นึกวิเคราะห์เพลงงงวิเคราะห์ความหล่อ
โตมีความหล่อ ลุคที่โตขึ้นใดๆ
comeback ที่แล้วก็บอกว่ามาในลุคที่โตขึ้นนะ
ก็โตใช่โตขึ้นนี่ อันนี้ก็โตขึ้นเรื่อยๆ
น้องกลิซโหมดเดี๋ยวยังไงมาดูกันดีกว่าวันว่า MV จะเป็นยังไง
ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ว้าว
อ่านว่าอะไรนะ
กลิซโหมด
กริสโม
เป็นอะไรพนัก
เฟรม
เปิดเพลง ฮะ
ศูนย์บัญชาการลับบอก
สักครู่นะ เปิดซับ
อ๋อนึกว่าอันนี้จะเป็นท่อนฮุก
แป๊บนึงนะ
อุ้ย
เปิดซับไทย
เมื่อกี้ไม่ได้เปิดเหรอ
เปิดซับอังกฤษไว้
อ๋อ
อุ้ย มึงมีความแบบว่าเหมือนใช้เทคโนโลยีในการทำให้เป็นนะแต่คือน้องถ้าเต้นน้องเลย เจมินมาก มึงเจมินขี้เล่นมาก
จริง
เฮ้ย
โอ้ โอ้ อันนี้คือบั้มเหรอไม่ใช่
พี่โน่คือแบบชมพูชมพู
จริงต้องหัวชมพูจริงเสื้อก็ชมพู
ชมพูหมดเลยโอ้โห แล้วมากับจีซังโอ้แล้วมาเจมินอ่ะ
ปังปัง ว้าวดีมากดี
โอ้ย see you ค่ะโอเค
7 PM 57
มึงหวานมากเอ้ย เฮ้ย
โอ้ยมา
ข้างหลังเหมือนจับเวลา Reload เฮ้ย ถ้าเต้นมีความแบบ เอ๊ะ น่ารักอ่ะนี่น่ารักเอ้ยเมื่อกี้น่าดูมากเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่ารัก
เฮ้ยเก่งมากมากตอนเมื่อกี้ เฮ้เฮ้
อุ้ย
อุ้ย เอ้ยชอบอ่ะ เฮ้ย มีความแบบมึงเว็บๆอ่ะ
อืม
อุ้ย
อุ้ย
มึงถึงจะมีแบบ
อุ้ยแต่จะไม่
ไอ ชอบน้องเริ่มแบบไฮไลท์สีผมรอบนี้มาก
โอ้แล้วเสียงน้องเริ่ม โอ้โหข้อต่อกันเลยอ่ะสุดยอด
เอาละ9 PM แล้วมีอะไรเกิดขึ้น
น้ำแข็งอุ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้นึกว่าจะคุยแบบสติกเกอร์
อีกเพลงโผล่มาแล้ว
เบรกแดนนี่ อู้ วันนี้ดี
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเจนุสเมื่อกี้หล่อมาก โอ้อุ้ยตัวเป็นเพชรเหรอ
เหมือนเป็นเอฟเฟกต์ในเกมเลยอะ
เออ ลมแรงลมแรง
อุ้ย
กริสมาส โอ้ย
อุ้ย กูอยากเห็น stage แล้วอะ
I'm on the grid อะ
อุ้ย หนาว
นะเอาคนอื่นไปไหนหมดนะ เอ๊ะอุ้ยดีนะมึง
ดีชอบเบรกแดนช่วง
ช่วงที่เป็นน้ำแข็งอ่ะเออนั้นดีเดือนนั้นดีจริงเหรอดูมาอีกรอบได้ไหมดูมาอีกรอบนะ
เอ อมีเสียงคุยด้วย จริง
อยากอ่านเนื้อเพลงด้วยพออ่านเนื้อเพลงแล้วก็ดูไปด้วยก็แบบ
มีความเปิดมาในร้านเกม
ใช่
แล้วก็มี
อันนี้มีความแบบเออ เสียงหุ่นยนต์ เสียงคอมพิวเตอร์ ชอบอ่ะถ้าเต้นมีความแบบ มันหุ่นยนต์อะ อย่าโอ้ถีบหน้า
เจมิน
จะมีหล่อมาก
ขี้เล่นนะ
เฮ้เฮ้
<laughs> พี่โน่ชมพูเหอะเนี่ยชอบท่อนเนี้ยคือแบบ
เวเวเว
จีซองมาพี่โน่เจมิน
สายฝนแสนหวานที่เธอนำมา เฮ้ยเป็นต้นอ่อนหนึ่ง Heaven ข้างหลังคือจับเวลาอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม ไม่ได้พอเหมือนถึงเวลาแล้วก็กลายเป็นหิมะหรือเปล่าเออ
แกเป็นทีมเต้นแรงมากอ่ะท่อนนั้นอ่ะท่อนที่จะเข้าอันเนี้ย เฮ้ยว้าวเจโน่ดูนะเจโน่ดูนะเจโน่ เดี๋ยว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  <laughs> ขี้เล่นนะ เออเออชอบอันนี้อันนี้น่ารักมือน้องแต่ละคนแบบ
น้องจีสองผมสีขาว
<laughs> คนหล่ออ่ะ
แจ่มแจ๋วมากอ่ะ
ฝันถึงเธอทุกกลางคืนเออเอาดิ
ชอบแจมินท่อนนี้มาก
14 2 12เป็นเล็บ มันเขียนว่าเล็บอะไรสักอย่างเมื่อกี้
เนี่ยเดี๋ยวผมฟังจะมีเสียงคุย อ๋อไม่ใช่
ไม่เธอเสียงตืด
มันเป็นเหมือนเสียงตืด เสียงคุย
หลอยสติกเกอร์เนี่ย ชอบเบรกแดน
อืมเด็กดันดีมากเลยอ่ะ
อ๋อ ไลท์สปีด ชอบอ่ะอันเนี้ย
อืม
มีความวาร์ปอ่ะ <laughs> น้องดึงเฮชานไว้ เฮ้ย เอาดีแล้วแบบว่าแต่งหน้า costume แบบว่ามีความหิมะติดหน้าคือน่ารักมากอ่ะ
จริง
ตั้งแต่ปล่อยรูปมาแล้วอันนี้คือแบบดีมาก เออ แล้วก็จบด้วยเจโน่อีกหนึ่งเออ
มีความเล่นกับสีนะ comeback เนี้ยคือมีสีเขียวแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีฟ้า
อื
มีแบ่งเป็นแบบ
ม
section ต่างๆมีความแบ่งเป็นแบบเหมือนห้องต่างๆมีห้องเกมไหมแล้วก็ไปห้องแลบแล้วก็มี
อ่า
หิมะตรงที่เป็นห้องแลบอะตั้งเวลาปุ๊บพอเหมือนถึงเวลาก็กลายเป็นหิมะกลายเป็นน้ำแข็งเกาะ แล้วก็เปลี่ยนชุดแต่น้องคือเก่งกันมากเลยนะแบบแสดงสีหน้าท่าทางขี้เล่นน้อยขี้เล่นมากใช
รู้สึกว่าน้อง talent มากสำห่รับ MV นี้
แต่เล่นมากน่ารักน่ารักกันทุกคนเก่งมาก แล้วก็เนื้อหาเพลงที่แรกตอนปล่อย teaser ออกมานึกว่าไอ้ท่อน teaser อะจะเป็นท่อน hook เลยแต่ว่าเปิดมาก็เป็นท่อน
อือหือ
teaser เลย
ท่อนเปิด เปิดมาเป็นท่อน teaser
ใช่ เปิดมาเป็นท่อน teaser
ก็คือเป็นท่อนเปิดเลย
โอเคคือทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราเนาะว่าวิเคราะห์ MV เป็นยังไงบ้าง ความที่ SM ใส่ detail ลงไป มีใครได้ยินกวางย่าอะไรบ้างไหมก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราไม่เห็นนะ
ไม่ได้เห็นนะเมื่อกี้ก็เปิดซับแต่ก็ไม่เห็นหรือเปล่า
โอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิป
ไปตามฟังเพลงอื่นๆในบ้านของน้องด้วยที่สำคัญ
ต่อไปของพวกเราใช่เพลงในบั้มดีมาก ตอนที่ปล่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ
พรีวิว
preview ออกมาก็คือแบบดีแล้วก็ไปฟังเพลงเต็มในบั้มน้องๆได้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาดูคลิปของพวกเราแล้วก็สนับสนุน NCT DREAM ด้วยนะคะ หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยเนาะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย